ว่าสิเมื่อพี่น้อง นี่ครับ
หล่อตาหล่อใจ
ดำปื้อๆอยู่ในน้ำนี่ นี่นี่นี่ดำๆนี่แม่นเบิดเลยครับอยู่ในน้ำนี่เบิ่งสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง นี่ปลาเลยครับนี่ ดำๆเป็นดำๆมันอาจจะเห็นบ่ชัดปานใดก็ได้มันเป็นแหลมพอดีครับพี่น้องเดี๋ยวสิตอนให้พ่อเป็นตอนครับ ตอนไปนี่นี่นี่มันมันมันดำดำดำอยู่นี่ ดำดำนี่ปลาเบิดเลยครับนี่ มันจะเป็นลายดำๆยาวๆเห็นบ่เป็นลายดำๆยาวๆตรงนี้ โอ้ครับมันไปจุ่มกันอยู่พี่น้อง จุ่มกันอยู่ทั้งหัวผมดำๆนั่น นี่นี่ชื่อเงาใหม่นี่ ปลาดิครับนี่ดำๆนี่พี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งเที่ยวนี้ <laughs> เที่ยวนี้สิคักบ่เที่ยวนี้ ผมว่าสิคักกว่าครูบาทนี่เที่ยวนี้เบิ่งส่ง หุ่นพอพอมันมันเริ่มออกไปทั้งหุ่นพอไปไล่ทั้งหุ่น นี่นี่มันมันออกไปแล้วดำๆเห็นบ่ ขึ้นแล้วพี่น้องมันตื่นเสียงคนพอพอพอนี่นี่ ยางยางมาเลยนี่นี่นี่จุ่มนี่เนียนเวิร์นแล้วนี่ ยับไปอีกยับไปอีกเตะเตะน้ำเนี่ย มันแล่นสวนนั่นใส่เลย เต็มเต็มพี่น้องโอ้ยบ่ถือคัก โอ้ยลืมเปิดกอโปให้ ลืมเปิดกล้องโกโปให้มึงหัน เปิดแล้วบ่ โอ้ยเต็มเลยพี่น้องซ้อนๆเที่ยวนี้ มันเข้ามาเหลี่ยมพอดีครับนี่เห็นดำๆที่แรกว่าสิเมื่อแล้วล่ะ อู้โหดหลายโหดหลายพี่น้อง <laughs> เอาแต่ม่วนอยู่เผาก็พอแบบเก่า พอละซ้ำนี่ก็ได้ค้อนเมื่อแล้วพี่น้อง <laughs> ยาวขึ้นมาเบิดคือเก่าบ่ <laughs> เบิ่งพี่น้อง
เอาไปพ้นอยู่บ้าน
ฮะ
เอาไปพ้นอยู่บ้าน
แต่อีดอกมันที่เน่า ฮะ
เอาไปพ้นอยู่บ้านวะ
บ่เออไปปลดอยู่ว่างก็ได้เอาแต่ม้วนอยู่เผาล้างล้างออกซะ
มันสิเน่านะ มันเน่าอีก
สั้นๆออกโดดพอ สั้นออกโดดล้างล้างออกโดด อ๋อพี่น้องยกบ่ขึ้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุณก่อนไปคุณก่อน โอ้ยโอ้ย
ขึ้นรถเลยปะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบิ่งก่อนโอ้ย เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยขนาดชั้นเอาดินี่ พี่นะ ขนาดชั้นเอาดินี่ครับ โอ้ยเอาขึ้นรถเลยก็สั่น เดี๋ยวยังไปเบิ่งกันอีกทีนึงอยู่บ้านครับพี่น้อง